ปี 2558 ยังคงเป็นปีแห่งการปฏิรูปประเทศ ต่อเนื่องจากปี 2557 แต่จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าประเทศจะเป็นไปในทิศทางใด สะท้อนจากรัฐธรรมนูญกฎกติกาหลักของประเทศ ที่อยู่ระหว่างกระบวนการยกร่างในขณะนี้ รวมถึงการออกกฎหมายลูกให้สอดรับกัน เริ่มศักราชใหม่ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าตาของรัฐธรรมนูญฉบับที่ 20 ซึ่งอยู่ระหว่างกระบวนการยกร่าง ที่ขณะนี้ความเห็นจากหลายภาคส่วน ทั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติ สภานิติบัญญัติแห่งชาติ พรรคการเมือง คู่ขัดแย้ง และภาคประชาชน ต่างหลั่งไหลมายังคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญแล้ว โดยการทำงานยังคงเป็นไปตามโรดแมพที่วางไว้ เพื่อให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วเสร็จภายใน 4 กันยายนนี้
ขอเรียนนะว่า ไม่มีพิมพ์เขียวอะไรทั้งสิ้น ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
19 ธันวาคมที่ผ่านมานับเป็นก้าวสำคัญของการปฏิรูปการเมือง โดยสปช.และสนช.ได้ส่งมอบความเห็นให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญไปศึกษาอย่างเป็นทางการ ขณะที่ต้นเดือนนี้จะเริ่มพิจารณารายมาตรารายละเอียดตามภาคและหมวดต่างๆไปจนถึงบทสุดท้าย ช่วงต้นเดือนเมษายนจะตรวจสอบความถูกต้องและส่งให้สปช.ครม.คสช.ในวันที่ 17 เมษายน แต่ยังมีเวลาเปิดรับความเห็นและข้อเสนอแนะสำหรับการจัดทำรัฐธรรมนูญได้จนถึง 23 กรกฎาคม จากนั้นจะส่งให้สปช.ลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่กับรัฐธรรมนูญที่ร่างมา หากสปช.เห็นชอบก็จะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาต่อไป
ในปีใหม่นี้ สภาปฏิรูปแห่งชาติคงจะมีของขวัญ อันเป็นการปฏิรูป มาเสนอให้คนไทย พิจารณาอยู่เรื่อยๆและ รัฐธรรมนูญ จะเสร็จตามกำหนดการที่รัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดไว้ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ช่วยกันให้ความคิดเห็นต่อด้วย คณะกรรมาธิการยกร่าง ถึงแม้จะร่างเป็นตัวบทบัญญัติไปแล้วก็ยังเอาความเห็นนั้นมาพิจารณาประกอบ
ในส่วนของการทำประชามติรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวไม่บังคับว่าจะต้องทำจึงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลประกอบกับบรรยากาศบ้านเมืองณขณะนั้น ซึ่งจุดนี้อาจจะกลายเป็นอุปสรรคหนึ่งก็ได้ และแม้จะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่แล้วกระบวนการก็ยังไม่จบเพราะไม่สามารถบรรจุข้อเสนอทุกอย่างไว้ในรัฐธรรมนูญฉะนั้นจะต้องมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องรวมถึงกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่จะต้องผลักดันให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญเพื่อความสมบูรณ์ซึ่งต้องใช้เวลาอย่างน้อย 3 เดือนคาดว่าปลายปีนี้หรือต้นปีหน้ากฎหมายลูกจะคลอดออกมา
ตรา 40 ตามพรบการงบประมาณไม่ใช่
นอกจากการร่างรัฐธรรมนูญแล้วสปช.
ปัญหาที่จะ
และสนช.ชุดนี้ซึ่งมีระยะเวลาการทำงานปีเศษ
และไม่ใช่เรื่องของการที่ไปตอนนี้ก็
ยังมีหน้าที่จะต้องช่วยกันผลักดันข้อเสนอปฏิรูปทั้ง
คงจะต้องเป็นเรื่องที่ รอ
11 ด้านตามเป้าหมายของรัฐบาลให้ลุล่วงหรือเป็นกรอบเพื่อปูทางเดินหน้าสู่เป้าหมายการปฏิรูปอย่างยั่งยืนต่อไป
พรรคเนี่ยยิ่งซื้อแบบ
ขณะที่นักวิชาการมองว่าจะมีประเด็นที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงในสังคมอย่างกว้างขวาง
มันขายตัวในสภาเลย อย่างที่ เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มประเด็น
และมีโอกาสที่จะเป็นความเสี่ยงตั้งแต่ต้นปี
ประชามติ
จากประเด็นในการร่างรัฐธรรมนูญทั้งที่มาของนายกรัฐมนตรีการตรวจสอบองค์กรอิสระหรือบทบัญญัติใหม่ๆที่จะบรรจุเข้าไป รวมถึงประเด็นการนิรโทษกรรม ดังนั้นจะต้องสร้างการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงโดยมีพื้นที่ปลอดภัยให้ทุกกลุ่มสามารถพูดความจริงได้ไม่ใช่การรับฟังความคิดเห็นในเชิงปริมาณหรือพิธีกรรมและให้คนไม่กี่คนตัดสินใจแทน เพราะนั่นอาจจะทำให้มีความไม่พอใจเกิดขึ้นและอาจทำให้ความขัดแย้งปะทุขึ้นมาได้อีกครั้ง
ส่วนจุดตัดของการปฏิรูปนั้นก็คือการมีส่วนร่วมที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องเป็นการมีส่วนร่วมที่พี่น้องประชาชนมีอำนาจในการร่วมตัดสินใจจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้แนวความคิดที่บอกว่าจะให้มีการทำประชามตินั้นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การทำประชามตินั้นต้องไม่อยู่บนพื้นฐานของการทำประชามติที่มีความว่างเปล่าเพราะตรงนั้นจะไม่ได้ทำให้สังคมได้เกิดการเรียนรู้อะไรเลยนะครับและความรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมในรัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นมันก็จะไม่มีนะดังนั้นวันนี้เนี่ยนะครับการที่จะทำอย่างไรให้เกิดเรื่องของจุดตัดก็คือจะต้องมีการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนก่อนในการที่จะนำไปสู่การลงประชามติ
สปช.และสนช.จะยังคงต้องทำงานหนักตลอดปี 2558 และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2559 สำหรับการร่างรัฐธรรมนูญและวางแนวทางเพื่อให้มีการสานต่อการปฏิรูปให้สำเร็จหลังการเลือกตั้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกลางปี 2559 ทีมข่าวการเมืองสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน